บรรยากาศนะครับในด้านของการลดน้ำหนักในด้านของนักมวยนะผมเมธาวันนี้ก็เกาะติดขอบตาชั่งนะครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแต่เวลา 4:30 ที่ลดน้ำหนักอยู่ในขณะนี้ก็เป็นในด้านของทางมนัสนะครับต่อเยี่ยมสวนลดน้ำหนักอยู่ ก็มีทางพร้อมรบด้วยนะครับรอบค่ำนี่พร้อมรบลดน้ำหนัก ด้านบนก็เป็นในด้านของทางมนัสต่อเยี่ยมสวนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับภายในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้ก็เกาะติดขอบตาชั่งตั้งแต่เวลา 4:30 เหมือนเดิมนะครับ พี่เล็กสวัสดีครับครับ เดี๋ยวไปดูด้านของภายในกัน ในด้านของคู่มวยช่อง 3 วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 3 นะครับพฤษภาคมคู่แรกเนี่ยมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินนะครับจักริดนะครับ เกียรติฟูเฟื่องเจอทางเลียงผานะครับ ดาวเด่นมวยไทย103 ปอนด์คู่หนึ่งน่าดูนะครับคู่ที่2เพชรป่าศักดิ์สสราชีพเจอทางมนับต่อเยี่ยมสวนนะครับ117 ปอนด์คู่ที่3ครับเสือภูมิชิงช้ำว่างรุ่นไลท์เวท108 ปอนด์เจอทางเพชรเมืองกันช5พยัคฆ์นะครับคู่4เพชรพงศธรแดงเขาทรายเจอทางเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ111 ปอนด์
แนะนำตัวหน่อย วันนี้เราเจอใคร เคยชกไหม ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย มาขาดไปหน่อยนะ ได้ซ้อมอยู่สุราษฎร์ไหม กี่วันแล้ว น้ำหนักตัวปล่อยๆเท่าไหร่ ชกมวยมารวมๆ สามไฟหลังเป็นไงผลงานชนะอีกครั้ง แพ้สามไฟติดแล้วมั้งเนี่ย วันนี้ก็เจอ
วันนี้มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองก็ติดตามได้ในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นะครับ สนอกสนใจนะครับก็สมัครเข้ากลุ่มกันได้นะครับในกลุ่มกีฬามวยพักยก168นั้น มีลายเสียงมวยให้ฟังกันทุกวันนะลายเสียงมวยนะครับ รวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับรวมถึงในด้านของ ข้อมูลนะครับเกี่ยวกับในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองด้วย ก็เป็นบรรยากาศนะครับในด้านของมวยช่อง 3 วันนี้ นี่จบจากในด้านของมวยนะครับก็ต่อด้วยด้านของฟุตบอลนะครับ ผมก็จะพากฟุตบอลจบ 4:00 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับค่ำคืนนี้พากให้3คู่นะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ แล้วก็ในด้านของฟุตบอลนะครับลาลิก้าของประเทศสเปนด้วย ทั้งมวยทั้งฟุตบอลนะครับจบ 4:00 ก็ไปช่อง7สีต่อนะ จบจากในด้านของมวยฟุตบอลนะครับ 4:00 ก็ไปช่อง7สีต่อเลย เป็นบรรยากาศนะครับ ภายนอกนะครับบรรยากาศภายนอกนะครับ น้องนักมวยกำลังวิ่งลดน้ำหนักกันอยู่นะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้กำลังวิ่งลดน้ำหนักกันอยู่ วันนี้ผมเมธาก็เกาะติดขอบตาชั่งนะครับในด้านของศึกเจ้ามวยไทยนะครับแล้วก็ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับรวมถึงในด้านของ ศึกจิตเมืองนนท์นะครับวันนี้3รอบ3ช่องด้วยกันนะครับ3รอบ3ช่องด้วยกันที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยกับผมเมธา น้องนักมวยก็กำลังวิ่งลดน้ำหนักกันหลายคนเลยนะครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 8 คนนะลดน้ำหนักครับวันนี้8คนด้วยกัน ในด้านของข้อมูลเชิงลึกนะครับท่านสมาชิกวันนี้รอในสายนะ มีข้อมูลพิเศษให้เหมือนเดิมนะครับข้อมูลเชิงลึกรอในสายนะครับ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่กินเต็มกินอิ่มกันนะครับ แล้วก็ในด้านของมวยสัญจรก็ที่สุราษฎร์ก็กินเต็มกินอิ่มกันไปวันนี้ช่อง3ฟังเมธาดีๆวันนี้ช่อง3ฟังเมธาดีๆนะครับ ส่วนในด้านของข้อมูลนะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองก็ติดตามได้ในกลุ่มกีฬามวยภาคยก168นะครับสนอกสนใจสมัครกันเข้ามาได้นะครับ มีทั้งลายเสียงมวยนะครับให้ฟังทุกวันข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารอง รวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ID ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับ